สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชได้มีโอกาสมาวัดหลวงปู่สวงนะคะ วัดบ้านไพรพัฒนาค่ะอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ เดินดูรอบๆวัดเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นุชด้วยนะคะ มาถึงวัดแล้วนะคะ เราก็เข้ามาจอดรถเลยค่ะ ที่จอดรถนะคะกว้างขวางดีค่ะ นี่เลยลานจอดรถเยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะนุชมาตรงกับวันเสาร์นะคะ จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินไปวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดค่ะ ตลาดของวัดนะคะ เขาจัดได้สวยงามน่าเดินมากเลยค่ะ ตลาดจะยาวไปถึงหน้าประตูเลยนะคะ หน้าทางเข้าเลย ของเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ นุชมาประมาณช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะคะ แม่ค้าก็เริ่มทยอยกลับบ้างแล้วแหละ ถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงก็น่าจะคนเยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาช่วงเย็นแล้ว เขามีรถรับส่งด้วยนะคะ รถรับส่งนักท่องเที่ยวค่ะ เราก็ขึ้นรถไปด้วยเลยนะคะ มีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นรถไปเลยค่ะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นตลาดสุดทางเลยค่ะ ตรงนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ร้านกาแฟ ตลาดสุดทางเลยนะคะ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย คนทยอยออกนะคะ แล้วก็ทยอยเข้าเหมือนกันค่ะ อันนี้ทางออกค่ะ ประตูทางออกค่ะ ส่วนเรานะคะจะขับเลยไปนะคะ อันนี้เป็นประตูทางเข้าค่ะ ประตูทางเข้านะคะ มีไก่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าวัดเลยค่ะ เข้าไปในส่วนของวัดนะคะ ก็จะมีตู้ ATM ให้กดเงินด้วย วัดกว้างมากเลยค่ะ ทีนี้ลงจากรถนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน คนเยอะมากเลยขนาดช่วงเย็นแล้วนะคะเนี่ย คนยังเยอะอยู่เลย ตรงนี้นะคะเขาทำบุญปิดทองหลังพระค่ะ ทีนี้เราก็ขึ้นปราสาทหินนะคะ ปราสาทหินหลวงปู่สวงนะคะ คนมาไม่ขาดสายเลยนะ คนเยอะมาก ตรงด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นไก่นะคะ รูปปั้นไก่ นี่ค่ะ จุดเด่นของวัดหลวงปู่สวงนะคะ ก็คือรูปปั้นไก่ค่ะ เยอะมากเลย มีรอบวัดมีทั่ววัดเลยค่ะ ปราสาทก็สวยมากเลยนะคะ ก่อนขึ้นไปนะคะ ก็ถอดรองเท้าก่อนค่ะ นุชได้ยินมาว่าหลวงปู่สวงนะคะ มีขนานนามว่าเทวดาเดินดินค่ะ พอท่านละสังขารแล้วนะคะ ร่างกายของท่านนะคะ ไม่เน่าไม่เปื่อยเลยค่ะ ลูกศิษย์ท่านนะคะ ก็เลยเอาท่านนะคะ ใส่ไว้ในโลงแก้วค่ะ เพื่อให้เรากราบไหว้นะคะ แล้วก็ขอพร ขอโชคลาภจากท่านค่ะ คนที่ใส่ขาสั้นมานะคะ ก็จะมีผ้าถุงเตรียมไว้ให้ใส่ค่ะ นี่เลย ทีนี้นะคะเราก็เข้าไปกราบไหว้นะคะ พอกราบท่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินลอดโลงแก้วนะคะ 3 รอบค่ะ เสร็จแล้วถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกค่ะ พอไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาด้านนอกค่ะ ด้านนอกอากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดูท้องฟ้าน่าจะมืดครึ้มเข้ามาแล้ว เหมือนว่าฝนจะตกนะคะ ปราสาทนะคะมีทางขึ้นทั้งหมด4ด้านเลยค่ะ 4ด้านรอบโบสถ์เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเขาปิดไว้ค่ะ เราก็เดินอ้อมไปนะคะ เดินอ้อมรอบโบสถ์เลยค่ะ ในวัดนะคะต้นไม้เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ลงไปด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมวัดเลยนะคะเดินมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปไก่นะคะ ที่เขาเอามาถวายนะคะ แก้บนนะคะ ถวายขอโชคขอลาภขอพรค่ะ ถ้าใครที่ได้สมดั่งปรารถนานะคะ เขาก็จะเอาไก่มาถวาย เอาว่าวนะคะ มาถวายแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นศาลานะคะ ไว้บูชาพระบูชาว่าวนะคะ บูชาไก่นะคะ ตรงนี้เป็นศาลาแลกเงิน ด้านนี้นะคะ ต้นไม้จะเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ ปลอดโปร่งร่มรื่นมากค่ะ อันนี้เขาจะจัดเป็นสวนหย่อมนะคะ สวนหย่อม มีที่พักผ่อนเยอะแยะมากเลยค่ะ ที่นั่งนะคะ ทางขึ้นปราสาทนะคะ ทั้ง4ด้านก็จะตกแต่งด้วยไก่ค่ะ ตรงนี้สวนหย่อมค่ะ ร่มรื่นมาก ร่มรื่นเนาะ แบบนี้ป่ะ โอ้สวยมากเลย ตรงนั้นเป็นน้ำตก เดินออกมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ วัดไพรพัฒนา นี่เลยจ้ะ เขาก็จะจัดซุ้มให้ไว้ถ่ายรูป คนที่ชอบเซลฟี่ ได้ทุกด้านทุกมุม สวยทุกมุมเลยค่ะ จะถ่ายตรงไหนก็สวยค่ะทุกคน มาไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ สวยด้วย ได้ทำบุญด้วย อยู่กับธรรมชาติด้วย ครบถ้วนเลย ตรงนี้เป็นศาลาน่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นทางออกค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ออกนะคะ เราจะเดินรอบวัดอีกก่อน ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเกวียนโบราณค่ะทุกคน ไก่ขันตลอดเลย ตรงโน้นคนเอาว่าวไปผูกเยอะมากเลย ทางนี้นะคะก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะมีโต๊ะหินเต็มไปหมดเลยค่ะ เหมือนลานหินเนาะ มีว่าวนะคะ เขาเอามาผูกไว้กับต้นไม้เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้มีบ่อเลี้ยงปลาด้วย ปลาเยอะมาก ทีนี้นะคะเราก็เดินออกจากวัดค่ะ แล้วก็ไปตลาดต่อนะคะ ดูซิว่าตลาดนะคะ หน้าวัดจะมีอะไรขายบ้าง มีของป่าด้วยค่ะ เป็นเห็ดค่ะ เป็นเห็ดกระด้างนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างเลย มีของที่ระลึก เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนอันนี้เรามีคนรู้จักค่ะ เขาให้มะม่วงมา ถุงหนึ่ง ตรงนี้นะคะก็เป็นตลาดแล้วก็ร้านอาหารนะคะ สามารถนั่งกินได้เลย แต่ว่าตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ บางร้านเขาก็เก็บแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ร้านนะคะ ส่วนตัวเรานะคะก็กลับบ้านได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย